เอ่อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่อาจารย์เขาบอกไว้นะครับ เป็นเรื่องของ Capital Budget Technique ครับ เทคนิคที่มี สาม เรื่องจะเป็นตัว Payback ครับ อาร์ โอ ไอ แล้วก็ เอ็น พี วี ผมจะเอาข้อ ยี่สิบหกจุดสอง เอ มาทำนะครับ อาจารย์เขาเคยสอน แล้วก็ผมเจอในแนวอยู่นะครับ ตัวนี้ฟอร์มมันจะง่ายหน่อยครับ มันมีแค่นี้เอง แต่วิธีการหาตัวเลขเนี่ย มันจะมีสูตรที่ งงนิดนึง นะครับ อ่ะครับ ยี่สิบหกจุดสอง เอ นะครับ อันนี้ผมเป็นหนังสือเก่านะครับ โจทย์เขาจะบอกมาครับว่ามันมี proposal ครับ หนึ่ง กับ สอง ให้เลือก หรือไม่ก็ A กับ B ครับ แล้วก็บอกว่าเงินลงทุนที่ต้องใช้ครับ เท่าไหร่ ปีที่มันสามารถใช้ได้ครับ อายุเท่าไหร่ แล้วก็ salvage นะครับ มูลค่าซาก อันนึงมีศูนย์ครับ อันนึง อันนึงศูนย์ครับ อันนึงมี ต่อมาเป็นตัว net cash flow นะครับ ตรงนี้ เอาไว้คำนวณครับ ตัว ค่าเสื่อมราคาเขาหักแล้วจะเหลือตัว net income นะครับ มันแต่ละข้อมันจะใช้ตัวเลขไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนใช้ net cash flow อันไหนใช้ net income โจทย์ก็จะบอกให้หาครับ หนึ่ง สอง สาม ให้หาครับว่า เราจะ หาตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นตัวยอด เปรียบเทียบกันระหว่าง หนึ่ง กับ สอง แล้วก็ข้อ B เขาให้เรา อธิบายครับว่าเราควรจะเลือกทางเลือกไหน ตัวฟอร์มมันเลยเป็นแค่ลักษณะนี้ครับ เราจะเขียน A นะครับ proposal A และ B แยกกันสองฝั่งเลย แล้วเราจะลงตัวเลขสองฝั่ง ผมจะให้ดูโจทย์กดโทษที่โทษที่ มันเป็นความลับนิดนึงนะครับ การตัดสินใจ ปึ๊บปึ๊บตัวเลขได้มา อันนี้โจทย์ถามเหมือนกันครับ อันนี้จะดูว่าตัวเลขลงทุนเท่านี้ใช่ไหมครับ แปดปีกับเจ็ดปีศูนย์กับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ข้อข้อ สี่จุดหนึ่ง เขาจะบอกว่านี่ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วเขาจะบอกถึง net cash flow เท่าไหร่ครับ แล้วก็ตัว net income เท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาลงสูตรนะ ข้อ A ครับเขาใช้สูตร payback payback ใช้เงินลงทุน เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเงินลงทุนตอนแรกมันเท่าไหร่ หารด้วยตัว net cash flow นะครับ ข้อนี้รู้สึกอาจารย์จะ น่าจะให้ส่งครับ ข้อนี้ที่ทำครับ ยี่สิบหกจุดสอง เอ นะครับ อาจารย์เขาจะสอนนะครับ มันจะอยู่ใน เลคเชอร์เรา เวลาตอบใส่อยู่ด้านล่างนะครับ พอหารมาแล้วก็จะได้เป็นจุดทศนิยมใช้จุดเดียวนะครับ ปัดขึ้น แล้วตอบหน่วยเป็นปี ข้อสองครับ อันนี้จบแล้วข้อแรก ปีใกล้เคียงกันครับ สี่จุดแปด กับ สี่จุดหก ตัว payback เอาง่ายคือเงินลงทุนหารด้วยตัว net cash flow ครับ ส่วนตัว return on average investment นะครับ อาร์ โอ ไอ สูตรของมันก็คือจะต้องเป็น net income หารด้วย ทีนี้ตัวที่หารนะครับ เขาจะเอาเงินลงทุนบวกซากครับ แล้วหารด้วยสอง เป็นตัวถัวเฉลี่ย เงินลงทุนเมื่อกี้เราบอกนะครับ แสนสอง มูลค่าซากของ A คือศูนย์ แสนสองหมื่นหารสองเลย พอหารกันครับ มันจะได้เป็นจุดทศนิยม ข้อนี้ อาร์ โอ ไอ เราต้องตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เราต้องเอาไปคูณร้อยอีกทีหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องคูณให้เขาเห็นก็ได้ครับ ปัดขึ้นให้เป็นตัวเดียวครับ ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อ B เงิน net cash flow อยู่ที่ ห้าหก หารด้วยเงินลงทุนครับ เจ็ดแสน ข้อนี้มีมูลค่าซากตัวตัว เอ บี นะครับ มีมูลค่าซากอยู่ สองหมื่นแปดพัน เราก็ต้องไปบวกก่อน เจ็ดแสน บวก สองหมื่นแปดพัน แล้วหารด้วยสองครับ อ่ะ เราพอคูณกันปุ๊บ ใส่ลงยอดฝั่ง B นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ พอหารเสร็จเป็นทศนิยมคูณด้วยร้อยเพื่อตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนข้อสามเนี่ย มันจะเป็นสูตรยากนิดนึง แต่ให้ลองดูตรงนี้นะครับ จะสอนวิธีดูตาราง สำหรับคนที่ดูไม่เป็น ให้มองง่ายๆว่าตารางมีสองตาราง ตารางหนึ่งจะเป็นจุดทศนิยมและเป็นตัวเลขนะครับ ตารางหนึ่งจะเป็นตัวเลข แล้วก็ จุดทศนิยม วิธีคิดนะครับ ถ้าเงินที่มันเข้ามา ตารางเนี้ยเป็นตารางที่คำนวณหาตัวมูลค่าปัจจุบันของเงิน หมายความว่าถ้า หนึ่งหมื่น บาท มีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้ามาทุกปี ปีที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น ปีที่สอง หนึ่งหมื่น ปีที่สาม หนึ่งหมื่น ปีที่สี่ หนึ่งหมื่น ปีที่ห้า หนึ่งหมื่น เราอาจจะคิดว่าเงินเข้ามา ห้าหมื่น บาท ไม่ใช่ครับ เราจะต้องใช้สูตรคำนวณตัวตารางนี้ โดยใช้สูตร ที่เป็นตัวเลขนะครับ ในกรณีที่เงินเข้าทุกๆปีเท่ากัน หนึ่งหมื่น เท่ากัน ห้า ปี แล้วอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะดูที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่ ห้า ครับ เท่ากับ สามจุดศูนย์หก คูณด้วยเงินที่เข้ามาแต่ละปีครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น มันจะได้เท่ากับ สามหมื่นหกพัน จะเห็นว่าในใจเราคิดว่าเอ้ยเงินเข้ามา หนึ่งหมื่น เท่ากับ ห้าหมื่น ไม่ใช่ครับ มันเท่ากับ สามหมื่นหกพัน โดยเราใช้ตารางนี้ แต่ถ้ากรณีที่เป็นเงินเข้ามาบอกว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเงินจะเข้ามา หนึ่งหมื่น นั่นแสดงว่ามันไม่ได้เข้ามาทุกปีครับ มันกระโดดข้ามไปปีที่เราระบุเลยว่า ปีนั้นเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ เราจะใช้ตารางด้านบนที่เป็นจุดทศนิยมครับ ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาบอก ห้า ปี ในปีสิ้นปีที่ห้าจะได้เงินมา หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ เราจะเอา นี่ครับ ศูนย์จุดห้าหกเจ็ด ไปคูณ มันก็จะเท่ากับ ห้าพันหกร้อย นั่นหมายความว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเราบอกว่าเราจะได้เงิน หมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เงินเงินใน ห้า ปีข้างหน้ามีมูลค่าแค่ ห้าพันหกร้อย โอเคนะครับ ดูตารางไปแล้วนะ ถ้าเข้ามาครั้งเดียวในปีที่เราระบุ จะคูณด้วยตารางบนที่เป็นศูนย์จุดทศนิยมนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นตัวเลข ดูง่ายๆแค่นี้ครับ ตัวชื่อถ้าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องดูครับ เดี๋ยวงง อ่ะ พอได้แล้วนะครับ Net Present Value ของ A A นี้มีมูลค่าสร้างไหมครับ ไม่มีนะครับ แสดงว่าเราจำนวนคูณจำนวนแค่ตัวเงิน ที่เข้ามาแต่ละ เดือนนะครับ ซึ่งใช้ net cash flow นะครับ เห็นไหมครับ net cash flow net cash flow ทางด้านบนนะครับ เราเปิดวงเล็บ net cash flow คูณด้วยตารางที่เมื่อกี้เราหาครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการครับ rate อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีที่เครื่องจักรใช้ได้ แปด ปี สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปด ปีจะได้เท่ากับ สี่จุดเก้าหกแปด ครับ เปิดวงเล็บ แล้วบวกด้วย เฮ้ย โทษนะครับ โทษนะครับ ลบ ด้วยจำนวนเงินลงทุนครับ เจ็ดสองศูนย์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  เห็นไหม เงินลงทุนจะเท่าเดิม คำตอบที่ได้จะเท่ากับ สองห้าสองศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วน B B เงินที่เงินที่เข้ามานะครับ จะเป็นหนึ่งห้าสอง คูณด้วยตารางข้อ B จะเป็นเจ็ดปีนะครับดูแลเจ็ดปี ห้าสอง แล้วมีมูลค่าซากด้วย อ่ะแล้วคูณก่อน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดปีอยู่ที่ สี่จุดห้าหกสี่ ครับ แล้วต้องบวกส่วนของค่าซากด้วยครับ บวก ค่าซากนี้จะเป็น สองหมื่นแปดพัน ทีนี้มูลค่าซากอ่ามันจะถูกได้มาตอนที่ปีที่เจ็ดเพราะว่าตอนปีที่เราขายตัวซากนั้นนะครับ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยมันจะคูณด้วยปีที่เจ็ดใช่ไหมครับแสดงว่าเราต้องดูตารางที่เป็นศูนย์จุดกว่าใช่ไหม ก็ไปดูตารางอีกตารางหนึ่งมันจะได้เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดปี ศูนย์จุดสี่ห้าสอง ครับเสร็จแล้วเราโหลดแล้วเราจะลบด้วยตัวเงินลงทุนครับ เจ็ดแสน พอนี้พอคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับ แปดสี่ ยู เอส ดอลลาร์ อ่ะเมื่อข้อ A เราคำนวณเสร็จแล้ว ข้อ B จะเป็นการวิเคราะห์ตอบการวิเคราะห์ตอบเนี่ยต้องตอบตามที่อาจารย์เขาแจ้งไว้ตอนคาบสุดท้ายเลยเขาพูดถึงข้อนี้อยู่ ว่าต้องระบุให้เป็นลักษณะนี้ กิจการควรเลือกลงทุนใน proposal A เนื่องจากนะครับ จะทำให้ กิจการ ได้รับ ผลตอบแทน มากกว่า more profitable นะครับ ซึ่งพิจารณาจาก หนึ่ง Return on average investment นะครับก็คือด้านบนข้อสองนะครับ Return on average investment ของ proposal A มากกว่า proposal B สองนะครับ เห็นไหมครับว่า A ได้ สิบหกจุดเจ็ด B ได้ สิบห้าจุดสี่ ครับ A มากกว่าก็ควรเลือก A ครับ สอง Net present value นะครับ ของ proposal A ของ proposal A มากกว่า proposal B proposal A จะได้ net present value อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับส่วน B จะครับ หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ เราก็ตอบด้วยสำหรับ payback period ของทั้งสอง proposal ถือว่าใกล้เคียงกัน อ่ะเราลองมาสรุปอีกทีนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกด้วย ก็บอกว่าและควรตัดสินใจลงทุนเพราะ ผลการวิเคราะห์เป็น positive เอ็น พี วี อ่ะเห็นไหมครับว่า เอ็น พี วี ที่เราคำนวณได้เป็นบวก พอเป็นบวกมันก็ควรลงทุนครับ แต่ถ้าเป็นลบถึง A มากกว่า B ถึงแต่มันเป็นลบมันก็ไม่ควรลงทุนนะครับ อีกอันนึงจะเป็นอัตรา ผล ตอบแทน ที่ได้ จาก โครงการนี้ มากกว่า rate of return required อ่ะ จะดูอันนี้นะครับ อาจจะง่ายหน่อย ก็ การที่ rate of return required ของโจทย์ข้อนี้ที่ดูจากโจทย์นะครับ ที่บอก สิบสองเปอร์เซ็นต์เวลาเราหาตาราง เอ็น พี วี นะครับ นั่นคือ rate of return required สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ตัว อาร์ โอ ไอ ที่เราหาได้เนี่ย เท่ากับ สิบหกจุดเจ็ด กับ สิบห้าจุดสี่ นั่นแสดงว่าทั้งสอง proposal เนี่ย มีอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่า rate of return required แต่ถ้าเราหามาแล้วมันน้อยกว่าทั้งสอง proposal เลย มันก็ไม่ควรลงทุนครับ ไม่ว่า A จะมากกว่า B ก็ตาม สำหรับข้อนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ตัวลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว แล้วก็ คงไม่มีการติวเพิ่มแล้วนะครับสำหรับวิชาบัญชี เพราะว่าเราก็จบเทอมหนึ่ง กันหมด ปีหนึ่งกันหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสอบได้นะครับ ส่วนผมก็เดี๋ยวนอนแล้วครับ บ๊ายบายครับ โชคดีทุกคนครับ